กะสวัสดี FC นำเด้อจ้าเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อีหล่าอ้อมบ้านนาเนาะทุกคนเนาะ มาพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอก FC จ้าทุกคนเนาะ แล้วข่าวดีหยังน่ะ ก็ไปลุ้นนำกันได้เลยจ้ะ ไปลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะ ว่าข่าวดีอะหยังเนาะ กับน้องอ้อมก็มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเนาะทุกคน นั่นจะคือไผกะไปลุ้นนำกันเนาะทุกคนเนาะ น้องอ้อมมีสมาชิกใหม่ที่จะมาทำช่องนำน้องอ้อมเนาะทุกคน มีไผนั่นทุกคน ว่าไผเด้เนาะทุกคนเนาะ ทุกคนอยากฮู้อยู่บ่ว่าสมาชิกใหม่นี่คือผู้ใด และน้องอ้อมจะเฉลยให้ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวจะให้เบิ่งแวบหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนจื่อแล้วบ่ สบายดี ทุกคนอ่านชื่อทันบ่เนาะ ชื่อไผบอกก่อน แล้วบ่ให้ทุกคนบ่ขี้โกงเด้อ บ่ ทุกคนต้องหยุดคลิปแล้วก็คอมเมนต์บอกน้องอ้อมก่อนว่าสมาชิกใหม่ของน้องอ้อมคือไผเนาะ แล้วก็เบิ่งไปจนจบคลิปจึงน้องอ้อมจะเฉลย ก็จะถ่ายคลิปเลยเนาะทุกคนว่าสมาชิกใหม่คือไผเนาะ เพิ่นก็จะมาสร้างช่องนำน้องอ้อมเนาะ แบบว่ามาเฮ็ดช่อง YouTube หั้นแหละทุกคนเอ้ยเนาะ ก็แบบว่ามีข่าวดีหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ น่าจะเป็นไผ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก คอมเมนต์มา จะให้เวลา 5 วินะ สี่ <laughs> สี่ สาม สอง หนึ่ง นี่เลยทุกคน ทุกคนอ่านออกบ่ เป็นภาษาไทย โอ้ มันอยากมืดเนาะทุกคนเนาะ นี่ อีหล่าอ้ำ บ้า พัชราภา มาน้องอ้ำมาดิ เข้ามาได้เลย มา สวัสดี FC นี่ไมค์ก่อนเนาะ นี่เลย นี่คือสมาชิกใหม่ของน้องอ้อม
สวัสดี
สวัสดีด้วย สวัสดีด้วย
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้น้องอ้ำก็มาเปิดช่องเลยเด้อ
<laughs> ฝากทุกคนไปติดตามช่องน้อง อีหล่าอ้ำ พัชราภาเนาะทุกคนเนาะ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยจ้าทุกคน พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยเนาะ นี่เลยช่องของน้องอ้ำเนาะทุกคนเนาะ นี่เลย
เนาะเห็น
โอ้ย มันอยากมืด โอ้ เดี๋ยวๆ นี่นะทุกคน แล้วน้องอ้อมจะขึ้นรูปให้เบิ่งทางหน้าไบโอเลยเนาะทุกคนเนาะ นี่สมาชิกใหม่จะมาสร้างช่องนำน้องอ้อมเนาะ โอ้ย ก็จะมีผู้ไปนำน้องอ้อมแล้วเนาะ แต่เก่าน้องอ้อมไปถ่ายคลิปกะเพิ่นไปนำอยู่ แต่ว่ามาเป็นมือกล้อง แบบว่ามาเบิ่งกล้องให้น้องอ้อม บางทีกะบ่ได้ไปนำ น้องอ้อมไปเอง อันนี้กะมาใหม่ทุกคนเลย สมาชิก นะ ทุกคนเลย สมาชิกใหม่ เบิ่งทุกคน ฝากทุกคนหลายๆ คนหั้นแหละเนาะ ฝาก FC หลายๆ คนไปติดตามเพิ่นนำเด้อเนาะทุกคนเนาะ พ่อแม่ป้าลุงก็ไปติดตามช่องน้องอ้ำ หล่าอั้ม พัชราภาเนาะทุกคนเนาะ ไปติดตามเพิ่นได้เลยจ้า ติดตาม ถ้าว่าเกิดว่าน้องอ้อมกลับเมืองลาว น้องอ้ำยังอยู่นำย่า น้องอ้อมก็จะถ่ายฝั่งลาวให้เบิ่ง น้องอ้ำก็จะถ่ายฝั่งไทยให้เบิ่งเนาะทุกคน ก็ถือว่า ดีนะทุกคนเนาะแบบนี้เลยถ้าสมมุติว่าน้องอ้อมเมื่อเยี่ยมบ้าน ถ้ามื้อใดน้องอ้อมได้เมื่อเยี่ยมบ้านน้องอ้อมก็ เมื่อถ้าน้องอ้ำบ่อยากเมื่อก็อยู่น้ำยาน้องอ้ำก็ตายเฮือนยาน้องอ้อมก็ตายเฮือน อยู่ฝั่งลาวก็ถือว่าอันนั้นเนาะทุกคนเนาะเอาว้าวนะแม่
อยากเบิ่ง พังลาวก็เบิ่งพังลาวเนาะ
<laughs> เพิ่นยังบ่
ยังเว้าบ่เป็น
<laughs> อ้าวตอนเจ้ากินได้กินข้าวอยู่ดอกทุกคนดอกออกแกงหน่อไม้เพิ่นกิน
อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวน้องอ้ำสิไปเปิดในช่องน้องอ้ำเด้อทุกคนไปฝากไปติดตามน้องอ้ำหน่อยเด้อ
<laughs> น้องอ้ำยังทันได้ลงคลิปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องอ้ำจะพาเพิ่นไปลงอยู่เนาะทุกคนเนาะพาเพิ่นไปหาถ่ายคลิปเนาะทุกคนนะเดี๋ยวก็
ขี่ซาเล้ง
คลิปแรกของน้องอ้ำจะ แม่นคลิปยังทุกคนก็ไปติดตามกันได้จ้าเนาะทุกคนเนาะแต่น้องอ้อมจะลงคลิปแรกของน้องอ้ำจะแม่นคลิปยังเนาะทุกคนน้องอ้อมก็ให้เพิ่นเว้าเองแต่น้องอ้อมจะจับกล้องให้เพิ่นเว้าเองเนาะทุกคนเนาะแต่ก็น้องอ้อมก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะทุกคนเนาะน้องอ้อมก็จะฝึกให้น้องอ้ำบัดนี้น้องอ้อมเฮ็ดเป็นแล้วก็ฝึกให้น้องอ้ำเนาะ น้องอ้อมบ่ได้สร้างให้เพิ่นเองดอกเพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสร้างให้เนาะช่อง YouTube นี่เลยทุกคนช่อง YouTube อีหลาอ้ำภาษาลาพาอาจารย์เนาะทุกคนเนาะบ่แม่นอีหลาอ้ำเอ้ยบ่แม่นอีหลาอ้ำบ้านนาเนาะเพราะว่าอีหลาอ้อมบ้านนามีแล้วเนาะอีหลาอ้ำภาษาลาพาบัดนี้ทุกคนเลยเนาะฝากไปติดตามน้องอ้ำแหน่เด้อทุกคนเนาะไปติดตามอีหลาน้อยข่อยแน่
น้องอ้ำยังตอบยังอ่านภาษาไทยยังบ่เป็นก็ให้เอื้อยตอบคอมเมนต์ให้
เนาะ แม่นเนาะก็ให้เอื้อยเฮ็ดให้บางอย่างก็เอื้อยเฮ็ดให้เนาะทุกคนตัวใดบ่ทันเป็นก็เอื้อยเฮ็ดให้เนาะทุกคนเพราะว่า
ตัดต่อคลิป
ก็จะมีข่าวดีอีกเร็วๆนี้อยู่เนาะทุกคนเนาะข่าวดีหยังก็ไปลุ้นอีกคลิปต่อไปจ้ะทุกคนแล้วก็ทุกคนอยากเบิ่งข่าวดีอีกคลิปต่อไปก็ไปเบิ่งไปลุ้นในช่องน้อง อีหลาอ้ำบ้านนาเอ้ยอีหลาอ้ำภาษาลาพาได้เลยจ้ะทุกคนเนาะว่าจะเป็นข่าวดีหยังเนาะทุกคนเนาะตื่นเต้นเนาะทุกคนเนาะจะมีผู้มาสร้างช่องนำน้องอ้อมแล้วเนาะว่า
แน่นอน
FC ว่าเสียงน้องอ้ำกะม่วนเนาะทุกคนเนาะทุกคนว่า FC ได้ยินเสียงน้องอ้ำว่าแบบว่าเสียงหัวตาเสียงใหญ่ๆแล้วก็เสียงทุ้มเนาะทุกคนเนาะเพิ่นว่าม่วนหลายเสียงน้องอ้ำแต่มื้อนี้คือบ่เว้าแหละฮะอ่ะฝาก FC ได้ไหมฝากพ่อแม่ป้าลุงแหละ
ขอบคุณแม่ป้าลุง FC ของน้องอ้อมมาติดตามน้องอ้ำหน่อยเด้อ
<laughs> เอาวันนี้ FC จีย้ายไปติดตามน้องอ้ำเมิดบ่เนาะทุกคนเนาะอย่าลืมน้องอ้อมได้ทุกคนเลยแม่จะมาไปติดตามน้องอ้ำแล้ว ลืมน้องอ้อมไม่ได้นะทุกคนเลย <laughs> ต้องติดตามทั้งสองคนนะทุกคนเลยเนาะติดตามน้องอ้อมกะต้องติดตามน้องอ้ำนำเลยทุกคนเนาะอ่ะฝากทุกคน พ่อแม่ป้าลุงแล้วก็ FC บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ไปติดตามช่องอีหลาอ้ำพัสราภาเด้อทุกคนเด้อเนาะมันจะเริ่มสร้างเนาะแล้วก็น้องอ้อมก็จะฝึกให้เพิ่นให้ เรียนให้แบบว่าให้เพิ่นเรียนหนังสือไปนำเนาะทุกคนเนาะให้เพิ่นเป็นหนังสือก่อนจึงให้เพิ่น แบบว่าน้องอ้อมจึงจะให้เพิ่นเฮ็ดเองทุกอย่างเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังเฮ็ดหยังบ่ทันเป็นเนาะทุกคนเนาะ คันตัดคลิปวิดีโอก็ยังบ่ทันเป็น กะสงสัยแต่เป็นแต่ถ่าย เป็นแต่ถ่ายแล้วเอามาให้เอื้อยตัดให้ เอื้อยเฮ็ดให้ โอ้ย ทุกคนเอ้ยเนาะ น้องอ้อมก็แบบว่าแบกสองภาระเลยเนาะทุกคนเนาะ แบบว่าของน้องอ้ำแหน่ ของน้องอ้อมแหน่ <laughs> เนาะ กะเพิ่นยังถ่ายเป็นอยู่ แต่ว่าเพิ่นยังเฮ็ดลงบ่เป็น ตัดต่อบ่เป็นหั้นแหละทุกคนเนาะ ก็ฝากทุกคนหลายๆคนหั้นแหละเนาะ FC น้องอ้อม ไผที่ว่าอยากติดตามน้องอ้ำก็เข้าไปติดตามเพิ่นได้เนาะ ติดตามทั้งสองคน กะแบบว่าน้องอ้อมก็จะลงแบบว่าเทรนด์ต่างกันเนาะ น้องอ้อมก็จะถ่ายแบบว่า เวลาน้องอ้อมเฮ็ดของอยู่ เฮ็ดกับข้าวให้คุณย่าเนาะทุกคนเนาะ น้องอ้ำก็จะถ่ายเป็นแบบว่าชีวิตประจำวันของเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่แหละเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแต่ละมื้อของเพิ่นหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าน้องอ้อมเห็นน้องอ้ำมาอยู่ฝั่งไทยนำย่าก็เพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะทุกคน มีแต่ว่าล้างถ้วย ปัดเฮือน เอาน้ำเข้าตู้เย็น มีแต่ส่ำนี้แหละเพิ่นเฮ็ดเนาะ แม่นบ่น้องอ้ำ <laughs> มีแต่ส่ำนี้แหละเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าหางานให้เพิ่นเฮ็ดนำแหน่เนาะทุกคน น้องอ้อมมาอยู่พี้ก็ทำกับข้าว แล้วก็ทำกับข้าวให้คุณย่าหั้นแหละ แล้วก็ถ่ายคลิปหาเงินเนาะทุกคนเนาะ ก็ฝากเงินไปให้แม่ทางฝั่งลาว แล้วก็ใช้เองนำแหน่เนาะทุกคนเนาะ ก็อยากได้รายได้เสริมเนาะ ก็เลยให้น้องอ้ำมาเฮ็ดนำ แต่ว่าฝากทุกคน FC ไปติดตามน้องอ้ำให้ฮอด 1,000 คนแหน่เด้อเนาะทุกคนเนาะ น้องอ้ำจึงจะมีรายได้ได้เนาะทุกคนเนาะ แบบว่ามีผู้ติดตาม 1,000 คน แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ จึงจะสร้างรายได้ได้ จึงจะมีเงินได้เนาะทุกคนเนาะ เงินจึงเข้าเนาะทุกคน ก็ฝากทุกคนมาติดตามน้องอ้ำ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องอ้ำ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากได้ยินเสียงน้องอ้ำก็ไปฟังในช่องของน้องอ้ำได้เลย ถ้าอยากได้ยินเสียงน้องอ้อมก็มาฟังในช่องของน้องอ้อมเนาะทุกคน น้องอ้อมกับน้องอ้ำก็จะเว้าแตกต่างกัน อ้าว เว้าเบิ่งน้องอ้ำ <laughs> เอาม่วน ม่วน แบบว่าเป็นจั่งใด สร้างช่องสิกล้าเฮ็ด เฮ็ดได้บ่ สิเฮ็ดได้หรือบ่ได้
มั่นใจอยู่ ประมาณก็เฮ็ดได้อยู่
<laughs> มั่นใจ มั่นใจส่ำใด เจ้ามั่นใจส่ำใด เจ้าสิเฮ็ดได้ส่ำใด
10 เปอร์เซ็นต์
<laughs> เกือยน้อยแท้ บ่ให้ 100 เปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ให้ 10 เปอร์เซ็นต์นะเพิ่นว่า น้องอ้อมก็ยังเฮ็ดหยังบ่ทันเป็นดอกเนาะ ช่วงนั้นก็แบบว่าตัดต่อวิดีโอก็ยังบ่ทันเป็นเนาะทุกคนเนาะ แบบว่ามีแต่เอาคลิปมารวมกันแล้วก็เอาไปลงเลยเนาะทุกคน แบบว่าบ่ทันได้ตัดต่อเนาะ ตัวใดมันบ่ค่อยงามน้องอ้อมก็บ่ได้ตัดออกเลย เอาลงเลยเนาะ ทุกคนอาจจะฮู้ถ้าติดตามน้องอ้อมแต่แรกเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าน้องอ้ำก็บ่ยากดอก คลิปน้องอ้ำก็จะงามอยู่เนาะ เพิ่นว่าจับกล้องเป็นอยู่ จับกล้องเป็นอยู่ แล้วก็น้องอ้อม แบบว่าน้องอ้อมจะตัดต่อให้เพิ่นเองเนาะ ถ้าเพิ่นยังบ่ทันเป็น น้องอ้อมก็จะให้เพิ่นเบิ่งเวลาน้องอ้อมตัดต่อ แล้วเพิ่นเป็นแล้วก็จะให้เพิ่นตัดต่อเองเนาะทุกคนเนาะ บาดนี้อะ ก็ฝากน้องใหม่แหน่เด้อทุกคนเด้อเนาะ ไปติดตามเพิ่นแหน่เนาะ ผู้นี้ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันมีผู้ติดตามเนาะ ก็ฝากทุกคนแหน่ เพิ่งสร้างมามื้อนี้ สดๆร้อนๆเลยจ้าทุกคนเนาะ เพิ่งสร้างมา
สร้าง
ไว้ได้ประมาณเมื่อกี้นี่แหละทุกคนเลย สดๆร้อนๆเลยเนาะ เดี๋ยวจะพาเพิ่นไปทำคอนเทนต์ แบบว่าบ่ฮู้จะเฮ็ดเทรนด์หยังเนาะทุกคนเนาะ น้องอ้อมก็แบบว่ายามกลางวันเฮ็ดกับข้าวน้องอ้อมก็จะถ่ายลง แต่น้องอ้ำจะบ่ได้ถ่ายลงเวลาเพิ่นเฮ็ดกับข้าว บางทีน้องอ้อมก็จะให้เพิ่นถ่ายเวลาเพิ่นเฮ็ดเวียกบ้านเนาะ เฮ็ดแบบว่าเฮ็ดเวียกบ้าน เฮ็ดงานบ้านอะไร ว่าเฮ็ดหยังแน่ ก็ปัดเฮือนล้างถ้วย ปัดเฮือนล้างถ้วย เมี้ยนเฮือนแบบนี้เนาะทุกคน หายน้ำเข้าตู้เย็นเนาะทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนอยากได้ยินเสียงน้องอ้ำแบบว่าเต็มๆเลยก็ไปฟังได้ที่คลิปของน้องอ้ำ แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าจะไปถ่ายอยู่ไสเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวน้องอ้อมจะพาเพิ่นไปหาถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะ ก็ถ้าทุกคนอยากฟังเสียงก็ไปฟังในช่องของน้องอีหล่าอ้ำพัชราภาได้เลยจ้าทุกคน ไปฟังได้เลยจ้าทุกคนเนาะ ในคลิปของอีหล่าอ้ำพัชราภาเนาะ <laughs> พัชราภาเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าถ้าอยากฟังเสียงของน้องอ้อมก็มาฟังได้เนาะ ก็ติดตามทั้งสองคนเลยเนาะทุกคนเนาะ เอามาเบิ่งว่าเอื้อยกับน้องไผจะได้พายน้องอ้ำสร้าง แล้วน้องอ้อมจะให้น้องอ้ำผู้ติดตาม
เบิ่งภายในเดือนหนึ่งว่าสิฮอดบ่พัน
เนาะ อ่ะ ทุกคนก็ฝากไปติดตามนะ ถ้าทุกคนอยากเป็นกำลังใจให้น้องอ้อม น้องอ้ำก็ฝากทุกคนไปติดตามทางน้องอ้ำแน่เนาะ ให้ผู้ติดตามเพิ่นฮอดพันไวๆ แล้วก็ผู้ชั่วโมงฮอด 4,000 ชั่วโมง เพิ่นจึงจะมีรายได้เข้าเนาะทุกคนเนาะ ที่ทุกคนได้ยินเสียงน้องอ้ำเมื่อวานนี้ ทุกคนอยากฮู้ว่าเป็นหยังเพิ่นจึงเอ่ยปากออกมาเว้าเนาะทุกคน แบบว่าน้องอ้อมมีข้อต่อรองเพิ่นทุกคนนะ มาเป็นตากล้องให้ เป็นตากล้องให้เอื้อย แล้วก็เป็นตากล้องให้เอื้อย ให้อีหล่ามาเป็นตากล้องให้เอื้อยว่า แล้วก็มาจับกล้องให้เอื้อย เว้าในคลิปเอื้อย เอื้อย เงินเดือนเอื้อยออก เอื้อยสิซื้อหมากทุเรียนให้กิน เพิ่นอยากได้ บัดนี้อยากกินหมากทุเรียนเด้เนาะ ตอนมาแต่ฝั่งลาวมื้อแรกก็ได้กินเนาะทุกคนเนาะ ก็ซื้อให้เพิ่นกิน โอ้ 400 บาท ผู้น้อยเดียวเนาะ <laughs> เดี๋ยวเงินเดือนเอื้อยออก เอื้อยก็อาจสิซื้อให้เพิ่นกิน แต่ว่าคันผิดคำสัญญาเพิ่นก็สิเครียดเนาะ เพราะว่าเฮ็ดให้เพิ่นจับกล้องให้ เพิ่นว่าถ้าอีหล่าเฮ็ดช่องเองแล้ว อีหล่าบ่ได้จับให้ได้กล้อง เฮ็ดเองโลด เพิ่นว่า อ้าว บาดนี้ <laughs> ตากล้องก็มาจับให้มือเดียวหนึ่งนะ เพิ่นจะจับกล้องของเพิ่นเองนี่เนาะ ก็เป็นมือถือของเพิ่นใช้งาน มันก็จะบ่ค่อย กล้องของเพิ่นก็จะบ่ค่อยงามปานใด เพราะว่าอันกล้องมันแตกเนาะทุกคน กล้องมันลายหั้นแหละทุกคน บ่ได้ติดฟิล์มกล้องมันเนาะ บ่ได้ติดฟิล์มกล้องมัน มันก็เลยลายเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็แตกพร้อมนี่ มันจักเฮ็ดจั่งใดมันแตกหม่องนี้เนาะทุกคนเนาะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถือว่ามาฝาก FC เนาะ ฝากน้องใหม่เนาะ ฝากสมาชิกใหม่ของน้องอ้อมจ้าทุกคนเนาะ คันว่ากลับฝั่งลาวไปก็ฝั่งน้องอ้อมให้ขอเวลาจักนิดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ให้น้องอ้ำฝึกเว้า แบบว่าเว้าเก่งๆ แล้วน้องอ้อมจะพาเพิ่นแบบว่าคันกลับไปเมืองลาวเนาะ แบบว่าคันไปเยี่ยมแม่อยู่ฝั่งลาวก็จะพาเพิ่นไปหาถ่ายในครอบครัวคนเนาะ ให้เพิ่นเป็นจักนิดหนึ่งก่อนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ my god ควันมากตอนนี้ <laughs> คุณย่ากำลังต้มหน่อไม้อยู่ ได้หน่อไม้มาใหม่นะ เพิ่นก็เลยต้มไว้ แล้วก็เผาไฟไว้เนาะ ไว้สุกกินมื้อหน้าเพิ่นว่า แล้วน้องอ้อมก็ นี่เลย นี่แหละทุกคนเอ้ยเนาะ โอ้ย อากาศฮ้อนแฮงมื้อนี้ นี่แหละ กะสมาชิกใหม่ คันว่ากับเมืองลาวแล้วกะให้น้องอ้ำฝึกเว้าได้ก่อนเนาะ แล้วกะเป็นตัดต่อ เป็นเว้า เป็นตัดต่อ เป็นสอบถามได้ แล้วกะน้องอ้ำจะพาเพิ่นไปหาถ่ายคลิปหม่องหลายๆบ่อนหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวน้องอ้ำเริ่มสร้างคลิปใหม่แล้ว น้องอ้ำจะมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่ง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะได้เป็นข่าวดีให้น้องอ้อมหรือให้น้องอ้ำหรือบ่เนาะทุกคนเนาะ แล้วคันว่าน้องอ้อมว่างมื้ออื่น น้องอ้อมจะให้คุณย่าพาน้องอ้ำไปถ่ายคลิปอยู่วัดที่น้องอ้อมไปถ่ายเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเว้ามื้อนั้นน่ะบ่คัก แต่ว่าโทรหาแม่อยู่ฝั่งไทย แม่เอ้ย เฮาไปวัดน่ะ คักๆ กันเลยนะทุกคนเอ้ย ปากบ่ตรงกับใจ <laughs> เว้าตอนน่ะ เอื้อยอ้อมจักพาหมู่มา จักชวนหมู่มาหยังเลยฮอดบ่คัก บัดพอตอนแลงแม่โทรมา แม่เอ้ย เฮาได้ไปวัดนะ บ่ก็คักหนึ่งเลย มีน้ำมันก็หลายสีว่า โอ้ย ทุกคนเอ้ย น้องอ้อมจนหัวว่า ตอนเว้า ตอนไปฮอดวัดไปว่าบ่คัก บัดตอนมาฮอดเฮือนคักกะคักแม่เอ้ย บ่ก็คักจังได๋ว่าได้ทุกคนเอ้ย เว้าปากบ่ตรงกับใจเนาะน้องอ้ำ โอเคจ้าทุกคน ก็ฝากทุกคนแหน่เด้อเนาะ ไปติดตามน้องอ้ำแหน่ สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็จะขอตัวไปแล้ว น้องอ้ำกับน้องอ้อมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย